สวัสดีครับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้กับเฮียเหมาเก๋าเกมนะครับ 10 มกราคม 2569 ครับ วันนี้ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันจั่วหัวคู่แรกครับ 21:30 น.ซังเปาลีอันดับที่ 16 ครับ เจอกับอาร์เบไลป์ซิกนะครับอันดับที่ 4 ซังเปาลีไร้สกอร์มาจาก 2 เกมล่าสุดสกอร์โบนะครับ แถมเกมในบ้านไม่น่าไว้ใจนะครับ งานนี้ชื่อว่าไลป์ซิกเองเนี่ยต้องเรียกฟอร์มเก่งคืนนะครับเพื่อที่มีโอกาสหวังถึง 3 แต้มด้วยกันครับเพื่อที่จะเบียดขึ้นอันดับ 3 ในตารางให้ได้นะครับกับพาราในเกมนี้ที่เปิดมาติดตัวไลป์ซิกที่ 0.5 ครับงานนี้พออยู่สู้ได้ครับขออยู่ลุ้นวัดใจที่อาร์เบไลป์ซิกครับอีกหนึ่งคู่จากเยอรมันนะครับเที่ยงคืนครึ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนอันดับ 3 ครับเจอกับสตุตการ์ดอันดับที่ 6 นะครับคู่นี้เช็คดูจาก head to head แล้วเนี่ยเลเวอร์ดูดีกว่าเหลือๆครับไม่เคยแพ้ให้กับสตุตการ์ดมาจาก 10 นัดที่เคยพบกันนะครับแถมฟอร์ม 3 เกมหลังเนี่ยเล่นค่อนข้างดีครับชนะ 2 เสมอ 1 ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างสตุตการ์ดครับเกมล่าสุดไร้สกอร์มาทำได้แค่ยันเสมอกับฮอฟเฟนไฮนะครับจบสกอร์ที่ 0-0 ครับเช็คดูจากพาราในเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งเลเวอร์ที่ครึ่งลูก 0.5 ครับเชื่อว่าเลเวอร์เอาอยู่กับเกมในบ้านของตัวเองเพื่อรักษาพื้นที่ของตัวเองต่อไปครับข้ามฝั่งไปที่ศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับในเวลา 3 ทุ่มบ้านเราครับโคโมอันดับ 6 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาอันดับที่ 8 นะครับโคโมฤดูกาลนี้เนี่ยเล่นเกมในบ้านได้ยอดเยี่ยมครับไร้พ่ายมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลส่วนทางกับโบโลญญาครับที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะอยู่ในช่วงขาลงนะครับพวกเขาไร้ชัยมาจาก 6 นัดที่ผ่านมาฮะโฟกัสไปที่พาราครับเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งโคโมที่ 0.25 กับฟอร์ม 3 เกมหลังที่ชนะรวดแบบไม่เสียประตูเก็บคลีนชีตได้รวดนะครับเกมนี้ขออยู่เลือกจัดเต็มได้ที่เจ้าบ้านอย่างโคโมไม่น่ามีพลิกโผครับคู่ต่อไปจากอิตาลีเช่นเดียวกันนะครับตี 2:45 อตาลันตาอันดับ 7 เจอกับโตริโนอันดับที่ 12 ครับอตาลันตาเกมในบ้านเนี่ยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่ 2 เกมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มดีฮะชนะรวดมาแบบไม่เสียประตูนะครับในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างโตริโนเพิ่งแพ้คาบ้านมา2-1 ให้กับอูดิเนเซ่ครับเช็คดูจากพาราในเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งอตาลันตา 0.75 ครับเชื่อว่างานนี้โตริโนน่าจะต้านลำบากครับกับเกมนี้ขออยู่จัดเต็มนะครับกับเกมในบ้านของอตาลันตาดีกว่าครับกินเต็มไม่ได้ยังไงมีสิทธิ์ลุ้นกินครึ่งแน่นอนครับไปต่อกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับ 20 นาฬิกา 2 ทุ่มบ้านเราครับเรอัลโอเบโดทีมบ๊วยของตารางอันดับที่ 20 นะครับเจอกับเรอัลเบติสอันดับ 6 ครับอย่างที่บอกไปครับโอเบโดตอนนี้ยังเป็นทีมบ๊วยไม่ชนะใครมาจาก 6 นัดที่ผ่านมาครับในขณะที่เรอัลเบติสเกมล่าสุดฟอร์มแป๊กเหมือนกันครับแพ้มาดริดมา5-1 นะครับงานนี้เชื่อว่าพวกเขาต้องเรียกฟอร์มเก่งคืนฮะกับพาราที่เปิดมาติดตัวไม่ได้สูงมากที่ครึ่งลูกครับ 0.5 งานนี้ไม่น่าพลิกโผอีกเช่นกันครับเบติสน่าจะมีโอกาสบุกมาปิดจ็อบได้อย่างแน่นอนคู่สุดท้ายครับยังอยู่กันที่ลาลิก้าสเปนนะครับ 22:15 น.ครับบียาร์เรอัลอันดับ 3 เจอกับอาลาเบสอันดับที่ 13 ครับบียาร์เรอัลเกมในบ้านเล่นค่อนข้างมั่นใจเลยครับแต่ว่าเกมนี้ปัญหาอยู่ที่พาราครับเปิดมาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับติดตัวบียาร์เรอัลมาที่ 1 ลูกฮะดูจากเกมนอกบ้านของอาลาเบสเนี่ยยังพอต่อสู้ได้ครับพาราแบบนี้อยู่เชียร์อาลาเบสดูเข้าท่ากว่านะครับและคู่นี้เชื่อว่ามีโอกาสจบสกอร์สูงแน่นอนครับที่กำแพง 2.5 6 คู่หน้าช่องผ่านไปเรียบร้อยนะครับส่วนวันนี้ใครที่อยากตามตัวเน้นตัวคัดนะครับเดี๋ยวพาไปกันที่ฮอลแลนด์พรีเมียร์ครับมีจัดให้ 1 คู่นะครับมั่นใจเกินร้อยนะครับรับรองว่ากินได้แน่นอนฮะส่วนจะเป็นคู่ไหนนั้นตามต่อได้ที่ครอบครัวของเฮียเหมาเก๋าเกมนะครับปักหมุดช่องทางเข้าทิ้งไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้โปรไฟล์ครับ